สวัสดีครับ วันนี้เอ่อเราพามาดู ต้นมะละกอฮอลแลนด์หลังบ้านนะครับ วันนี้เอ่ออันนี้ พอดีว่าเรามาพบอะไรบางอย่างนะครับ ต้นนี้จำได้ไหมเอ่ยที่เราเคยบอกว่า เอ่อดูจากดอกแล้วน่าจะเป็นตัวเมียนะครับ ต้นนี้ หลังจากที่ดอกมันโตขึ้นเห็นได้ชัดนะครับ เห็นไหมเอ่ย นะครับ หลังจากมันก็ไม่ซูมไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวบรรยายเอาแล้วกันนะครับ เอ่อหลังจากที่เรามาตรวจดูสภาพมันเนาะ ปรากฏว่ามันเป็นต้นกระเทยครับ ต้นนี้เย่ ได้ต้นกระเทยมาอีกต้นหนึ่ง ก็ตอนนี้ต้นกระเทยของเรานะครับที่ แน่ๆแล้วนะครับ ก็คือจะมีสิบเอ็ดต้น สิบเอ็ดต้นนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันเนาะอันนี้เอา ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับ ไม่รู้แล้ว ไอ้ที่เราเสียบยอดไว้วันก่อนก็เมื่อคืนไม่รู้หมาแมวที่ไหนทำหัก อืม ต้องทำใหม่ แล้วไอ้ทำใหม่นั่นนะก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะได้เหมือนเดิมด้วยนะ มันอาจจะ ไม่ได้หรือว่าได้ก็ ไม่รู้แล้วนะครับ อันนี้คือคำที่ใช้บ่อยๆ เมื่อ ทำดีแทบตายสุดท้ายล้มเหลวก็ไม่รู้แล้ว ก็เราทำดีที่สุดแล้วนี่เนาะ อ่า หลังจากต้นนี้เราไปหาดูต้นอื่นๆกันต่อครับ ตะเอ อันนี้เราก็มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามันออกดอกน่าจะเป็นต้นกระเทยอีกเหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ คิดว่าเป็นต้นกระเทยแหละเนาะ ไม่ค่อยชัดเลย ดูดอกมันเรียวๆยาวๆนะครับ ก็คาดว่ามันคงเป็นกระเทยแหละ อืม ขอให้มันเป็นกระเทยเนาะ ก็ตอนนี้ก็จะกลายเป็นต้นที่สิบสองนะครับ ที่ ค่อนข้างจะยืนยันได้ว่าเป็นกระเทย เดี๋ยวเราก็ไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนู้นไม่แน่ใจว่ามันจะ เป็นต้นกระเทยหรือต้นตัวเมียนะครับ ก็ตะกี้เห็นดอกมันแวบๆ แต่ว่ายังเป็นดอก จึ้งหนึ่งเล็กๆนะครับ เดี๋ยวไปแอบดูกัน ตะเอ๋เห็นไหมครับนั่นนะอีกดอกหนึ่งนะครับ ก็ไม่รู้เนาะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นกระเทยหรือตัวเมียนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ เห็นดอกแล้วนะครับ ก็ จากเดิมที่มีอยู่สิบเอ็ดก็เป็นสิบสองอีกเนาะ ต้นนี้ก็อาจจะเป็นต้นที่สิบสามก็ได้เนาะ ค่อยว่ากันเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นตอนดอกมันโตนะครับ ว่าจะเป็นกระเทยหรือตัวเมีย แต่ขอว่าให้มันเป็นกระเทยเหอะ ยิ่งมีกระเทยมากต้นก็คือราคามันจะดีกว่านะครับ มันดูน่ากินกว่า อืม แล้วก็เราเพิ่งเก็บไปอีกลูกหนึ่งบ่มไว้อยู่ตอนนี้นะครับ อีกสักสองสามวันน่าจะผ่าได้ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลองไปดูต้นที่เราตัดยอดนะครับ ว่าแอบมีดอกมั่งหรือเปล่าเอ่ย แต่แน่อันนี้นะครับก็ จะบอกว่ามันยังไม่มีดอกนะครับ อันนี้ที่เราตัดไว้เนาะ เห็นไหมครับ อันนี้คือโคนต้นที่เราใช้เป็น เอ่ออะไรนะ เป็นต้นตอมาก่อนนะครับ แล้วก็พอมันเป็นต้นตอก็ตัดมานะครับ มันก็จะงอกมาใหม่เป็นสามยอดนะครับ ก็ ดูไว้ว่ามันจะเป็น ถ้ามันเป็นกระเทย ก็จะไว้ยอดหนึ่งนะครับ อีกสองยอดที่เหลือก็ จับมาตัดเพื่อให้มันเกิด ยอดเล็กๆอะครับ แล้วเราก็จะเอายอดเล็กๆเนี่ยไป ขยายพันธุ์ได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อืม ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ ขอให้มันเป็นต้นกระเทยให้หมดนะครับ อ่า เดี๋ยว อ่า เราจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เอ่อ กลุ่มนี้มันจะมีอยู่ห้าต้นตอนนี้ เราได้ตัวเมียแล้วสอง อีกสามก็ค่อยมาลุ้นกัน อ่า ไปดูต้นต่อไปกันครับ ก็เช่นกันนะครับ ต้นนี้เป็นต้นที่เราเคยเอามาใช้เป็นต้นตอมาก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มีรอยต่อ อันนี้ก็เป็น รอยต้นอันนี้ ต้นนี้ก็ยังไม่มีดอกเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็รอลุ้นต่อไป ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ